แสดงตัวยกมือยกมืออยู่นิ่งยกมือ
ยกมือ
ทำไมต้องทำกับเด็กวะ
ไม่ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
รู้ตัวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เด็กที่เรียนดนตรีอ่ะได้ทำอะไรเขาไหม
คนไหนคนไหนมีตั้งหลายคน
ฮะ ไม่รู้แหละให้พูดเอง
แสดงตัวยกมือยกมืออยู่นิ่งยกมือ
ยกมือ
มีหมายจับมีหลายคนครับ แสดงตัวแสดงตัว
เดี๋ยว
ด้านหลัง ชื่อจูนะ
ใช่
หมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้
ครับ
ที่จ 481/2567 ลงวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะ
ครับ
ด้วยตัวเราเนี่ยนายวิรนันท์ กระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปี
ครับ
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้สิทธิ์ของเรานะ
ครับ
ข้อแรกมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ใช่ไหม
อืม
คำให้การเราจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล 2เรามีสิทธิ์ปรึกษาทนายความ
อืม
เข้าใจไหม
อืม
3มีสิทธิ์แจ้งญาติให้ทราบถึงการจับกุมตัวนะ
อืม
สน.ที่เราจะถูกควบคุมคือสน.พระโขนง
อืม
นะข้อ4เรามีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลถ้าเจ็บป่วย เข้าใจสิทธิ์กับข้อหาที่พี่แจ้งนะ
อืม
ทำไมต้องทำกับเด็กวะ
ไม่ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
รู้ตัวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เด็กที่เรียนดนตรีอ่ะได้ทำอะไรเขาไหม
คนไหนคนไหนมีตั้งหลายคน
ฮะ ไม่รู้แหละให้พูดเอง
ไม่มี
รู้อยู่แล้ว
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่มี
มีอะไรจะพูดไหม
เด็กเรียนกับผมเยอะแยะมีคนไหน
ฮะ
คนไหน
แล้วเราทำกับคนไหนบ้างอ่ะ
ไม่มีไม่ทำสักคน
มานี่
นี่เราอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กัน3 คนพ่อน้องแล้วผม
มีแฟนไหม
ไม่มีผม
เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นหน่อยตรวจค้นเลยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ